อ๋อ
ที่เมื่อกี้
เมื่อกี้ใช่ไหม อะไรวะ
น้ำส้ม
น้ำส้มน้ำส้มไหน
ของพี่โบ
หรอขายวันไหน
วันนี้
วันนี้เหรอ แล้วหนูมาขายกับใคร
ก็มา
กับพี่เบนซ์เหรอ พี่เบนซ์เข้ามาไหม
ขายอะไรอ่ะเข้าด้วยกันไหมคะ
มานะเอา พี่เบนซ์มาจะได้มาดู
สวัสดีค่ะ อุ้ยคุณเบ้นตัวจริงหล่อนี่
คุณเบนซ์เขา เขากอดกันแล้วพี่เบนซ์เขาหล่อนะ
พี่เจนนี่สวยไหม
น้องหลินนั่นนี่ไหมลูก
ซ้อมร้องเพลงมาว่าไงบ้าง
ซ้อมมายัง
จะเลิกอ่ะ
อ่ะ
เธอ เพราะเธออยู่ไม่มา
เอออยู่ไหมไม่ว่าเธออยู่ไหมไม่อ่ะ
ร้องดีกว่าต้นฉบับอีกอ่ะ
หลินมานั่งข้างพี่เร็ว
ไปหลินไปโดนลงมา
ตามสบายนะ ตื่นเต้นเปล่า
มาจากภูเก็ตเลยนะครับลงเครื่องแล้วก็มาเลย
ดุ้ยนั่งเครื่องบินเหรอ
แล้วหลินสีผมเดียวกับสีกูอ่ะ
เลอทางนี้ลูกกล้องอยู่ทางนี้
สวัสดีจ้าฮัลโหล
เออ วันนี้มาขายอะไรอ่ะ
ไข่น้ำหอม
แล้วทำอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้หนูทำอะไรอยู่
จาก หนังเดินค่ะอยู่ยิงอยู่ทุกวันตลอดเลย
อืม
พี่เจนนี่สวยมากน่ารักมาก
โอ้ย ทำไมน่ารักอย่างนี้อ่ะ ปากหวานจังเลยอ่ะ แล้วบูมล่ะ
บูมล่ะ
พี่บุ๋มก็หล่อมาก
โอ้
เปลี่ยนเป็นสวยได้ไหมล่ะหลิน เดี๋ยวผมยาวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่ะทุกคนขอ2 ล้านหัวใจให้น้องหลินหน่อย
เย้
หลินตัวหอมจังเลยฉีดน้ำหอมมาเหรอ
ไม่มีเพียงหอมมาก
เอ็นชานเหรอ
เอซับ
เอ็นชาน
เส้นฉัน
เออ เอ็นชานอันนี้ปะ
จ้ะ
ใช่
พี่เซียนฉีดด้วยได้ไหม
สินขายอันนี้หรอวันนี้
ได้
อ่ะฉีดให้พี่เหรออ่ะฉีดพี่ชุดนะ
โอ้โอ้โอ้เลิศเลิศ
อุ้ยเลิศอุ้ยเก่งก็ฉีดพอดี
ฉีดขนาดนี้แสดงว่าพี่เจนนี่เหม็นมากเลยใช่ไหมลูก
ไม่เหม็นค่ะหอม
เออ
เฮ้อมันหอมมาก
อย่านะบูม น้องเขาเป็นทีมฉันนะวันนี้อ่ะเออตะกร้าพร้อมไหมคะของน้อง
ขึ้น
โอ้ย
หลิน
เรียบร้อยค่ะแม่
หอมจัง
หลินคะ
สองตัวนะคะ
หลิน ตั้งแต่เข้าวงการมีคนจีบบ้างหรือยัง
ไม่มีค่ะโสดแล้ว
เออโสดแล้วแสดงว่าเคยมีเหรอ
สุดแล้ว
ไม่ค่ะ
เอาดีๆ เคยมีเปล่า
พี่เจนนี่สะอาดพี่วานพี่เจนนี่ไปไหนคะ
เมื่อวานเหรอคะ
เมื่อวานที่พี่เจนนี่ถือไมค์ไป
ไปร้องเพลง
ร้องเพลงอ้าว
จะเลิกคุยทั้งอ้ำ
จะเริ่มเธอเพราะเธออยู่ไม่มา
เอ้ย
โอ้ย ก็ถ้าอยู่ใหม่ๆสุดยอดเลยอ่ะ หลินเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วอ่ะเร็วๆๆๆ2 จะ 2 ล้านหัวใจแล้ววันนี้เตรียมโปรมาไหมคะทุกคน
เตรียมมา
โปรอะไรคะ ขอดูโปรเด็ดๆหน่อยสิน้ำหอมเอ็นชานจำได้ไหมเขาขายในไลฟ์ของเราได้ 23,000 บ้าน
โอ
ถูก
แล้วเขาไปต่อยอดได้อีก100,000บ้าน
้
ได้แสบบ้านไปขายเอง
เขาได้ทั้งหมดเกือบ 10 ล้านบาท
โอ
แล้วเป็นแบรนด์จากจังหวัด
้
มาแม่มา
สตูลสตูลบ้านเราเองวะ
มาแล้วโคซาโตโคซาโตมาค่ะเลยค่ะ
ไม่แล้วได้ข่าวว่าคนสตูลคือแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าแพ็คของกันทั้งอำเภอ
ทั้งจังหวัดค่ะ
เออ มา อายกสูงสูงหน่อยป้าหน่อย
พี่บัวมาพอดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โบสวยไหม
สวยไหมดิ
สวยมากมากับป๊าป๊า
เออ รู้ไปหมด
อย่าพูด
เอออย่าพูดนะพี่โบนะ มาขอโปรหน่อยจ้ะ
อันนี้เริ่มแล้วใช่ไหมคะแม่
เริ่มแล้ว
ขอโปรหน่อยค่ะน้ำหอมตัวนี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่ซาน่าขายวันนี้ก็คือกลิ่นน้องหลินน้องหลินจำได้ไหมกลิ่นอะไรลูก
จำได้กินซา
น้องหลินวินน้องหลินวินอะไรลูกวินนี่
วิน วินนี่นะคะ
กลิ่นกุ้งเผาไงลูกหนูจำได้ไหม
รู้จัก
วันนั้นมีน้ำหอมหลายกลิ่นมากที่ซาน่าให้น้องหลินเลือกนะคะแต่ว่าน้องหลินเลือกน้ำหอมกลิ่นนี้ลองฉีดให้พี่เจนดูซิว่ากลิ่นเป็นยังไงอ่ะพี่เจนกลิ่นเป็นยังไง น้องหลินลองถามดูซิลูก
อุ้ย
หอมไหมอ่ะ
หอมหวานมาก
วิหวานมากเซ็กซี่จุงเบย
นี่นะคะเป็นน้ำหอมกลิ่นน้องหลินนะคะ
น้ำหอมใหม่
วันนี้ที่ซาน่าเอามาขายตัวนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำหอมตัวนี้นะคะถ้าเอซานะคะซื้อหน่อยจ้า
หลินวันนี้พี่จัดโปรให้แบบราคาดีมากนะที่น้องหลินมา
บอกโปรหน่อยจะได้จับเวลา
เอาขอโป้หน่อยจ้าขอโป้หน่อย
1 แถม 1เพียง189
โอ
อุ้ย
้
โอเค
อะไรอ่ะ2 ขวดเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
โปรน้องหลินไงแม่
เธอคิดอะไรอยู่อ่ะ
ก็คือแบบว่าเราเน้นแบบว่า เราเน้นแบบว่าเสียใช่
ราคามาหรือยังอ่ะ
ราคามาแล้วยังคะ
ราคามาหรือยัง
วันนี้นะคะ เราเน้นความปังค่ะคุณแม่ขาก็คือ
แรงมาก
ราคานี้ให้เฉพาะในไลฟ์คุณเจนนี่นะคะเกณฑ์คนทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว
แรงมาก เออ
ตายแล้ว เกณฑ์มาแพ็คของ
ขออ่านคอมเมนต์หน่อยใครดูอยู่บ้าง
ใช่ค่ะเกณฑ์มาแพ็คของนะคะคุณแม่ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ได้อุดหนุนแค่แบรนด์อย่างเดียวนะคะ แต่ยังช่วย support นะคะ ให้กับพวกเราชาวสตูลด้วยบอกเลยว่าสตูลเป็นเศรษฐกิจพิเศษนะ แต่คือแบบว่าทุกคนน่ะมันไม่ค่อยแบบมีงานประจำทำ
ป้าน้อย
จ้ะ
feel เหมือนกับว่า
อันนี้คืออะไร
เน้นแบบทำเกษตรแต่ก็
ของใครอ่ะ
ลูกคำเตือนห้ามฉีดน้ำหอมขนาดพูด เพราะว่ามันจะขมว่าเข้าปาก
มันหอมมาก
มันหอมแบบใดมันหอมแบบไหน
หอมมากเซ็กซี่จุมเบย
อ๋อ
เวลาเดินแล้วนะเอ็นชานไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะวันนั้นแป๊บเดียวไปกี่บ้านกี่ร้าน
ใช่วันนั้นนะคะ บอกเลยว่าในไลฟ์ของคุณเจนนี่
แม่ มันคืออะไร
ซาน่าขาย 5 นาทีได้ทั้งหมด 23,000 บ้าน
มันคือสติกเกอร์เตอร์
สวยปะ
แต่ปิดจบ
แม่อยากได้เก็บตะเตีย
แต่ว่าปิดจบนะคะ 7 วันซาน่าปิดจบที่
อยากได้
100,000 กว่าบ้านนะคะ ก็คือขอบคุณทุกคนมากที่ support พวกเรานะคะบอกเลยว่าอัตราการยกเลิกก็คือน้อยมากและที่สำคัญนะคะ
เออ ว้าว
ของคุณเจนนี่ที่ซาน่ามาไลฟ์นะคะไม่ได้แค่สร้างสปอตไลท์ให้กับแบรนด์ของเราอย่างเดียว แต่ยังช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเรานะคะ เพราะว่าเราจ้างพาร์ทไทม์เยอะมาก เกณฑ์คนทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวคำนี้ไม่เกินจริงค่ะพี่เจนนี่
เออ
ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะฝาก support พวกเราด้วยนะคะ โปร1แถม1วันนี้นะคะใครสั่งน้ำหอมวินนี่กลิ่นน้องหลินนะคะซาน่าจะคละ
ไหนอะ ยังไม่โพสเลย
กลิ่นอื่นไปให้เลย เพราะว่าเราไม่ควรมีน้ำหอมกลิ่นเดียวใช่ไหมลูก
ไป
น้องหลินลองฉีดผสมกันดูซิกลิ่นหญิง1แถมกลิ่นหญิง1หญิง2 อ่ะ
อุ้ยตอนนี้ยอดขายเท่าไหร่แล้วว้าย40,000 กว่าแล้ว40,000 กว่าแล้ว1แถม1ค่ะเอ็นชานค่ะแบรนด์ดังวันนั้นหมดสต็อกคนแบบโวยกันทั้งไลฟ์
ใช่
เพราะซื้อ
อุ้ย
เป็นไงบ้างสอง
ไม่ทัน
หอมมาก
กลิ่น หอมมาก
อันนี้กินนี้ก็จะหอมมากนะคะเอซาค่ะ
เอ
เอ็นชาน้องหลินพี่ถามหน่อย
เอซาค่ะ
กลิ่นเนี้ยหนูจะฉีดไปหาใครถ้าเลือกได้หนึ่งคน
ที่ไปหาแฟนค่ะ
หนูชอบไหม
ชอบ
จะบอกว่าแบรนด์เอนชานะคะ เรามีพรีเซนเตอร์แค่คนเดียวก็คือน้องหลินที่ชนะเคยจ้าง เพราะวันนั้นชนะจำได้ว่าน้องหลินทำไมน้องหลินขยันอย่างนี้ลูก น้องหลินบอกว่ากำลังหาเงินเพื่อสร้างบ้านให้พี่เบนซ์
อืม
น้องเป็นเด็กพิเศษที่ขยัน แล้วก็แบบมีความแบบว่าสู้มากแล้วก็แบบว่าเป็นเด็กกตัญญูมากพี่ชนะก็เลยแบบอุดหนุนน้องไปเลยจ้างพรีเซนเตอร์คนแรกแล้วก็เป็นหนึ่งตัวเป็นน้ำหอมกลิ่นแรกที่มีพรีเซนเตอร์ก็คือกลิ่นน้องหลินนะคะ
เร็วๆเหลือ3 นาทีแล้
ก็คือกลิ่นน้ำหอมวิลลี่น้ำหอมวินนี่กลิ่นน้องหลินใช่ไหมลูก
ว
ใช่
วันนี้มากับโปรอะไรคะบอกพี่ๆหน่อย
มาจัดโปรให้หน่อยค่ะ
1 แถม 1
1 แถม 1
ใช่
เหลือจากเท่าไหร่นะตัวเอง
จะ
จากปกตินะคะขวดละ290วันนี้ซาร่าให้ไปเลยนะคะ189 บาท1แถม1ได้2ขวด
โอ้
ได้ 2ขวดขนาดจริง
ย ไอ้แสนจะแตกแล้
ได้ 2ขวดขนาดจริงนะคะพี่ขาเป็นแบบว่าได้ตัวจริงแถมตัวจริงไปเลยวันนี้นะคะใครที่เคยกดกลิ่นเอนชานไปวันนี้ลองเปิดใจเปิดกลิ่นน้องหลินก็คือกลิ่นวินนี่กลิ่นวินนี่นะคะจะมีความเบอร์รี่นะคะเหมือนเอาเบอร์รี่ป่ามาทาตัวจะเป็นแบบว่ากลิ่น
ว โอ้โห
floral fruity บวกแป้ง
โอ้
ก็คือฉีดแล้วน้ำหอมสยบกลิ่นแก่น้ำหอมดับแก่นะคะใครที่รู้สึก
พี่กินไหนเดียว
ของพี่เจนนี่ก็ต้องอันนี้น่ารัก friendly
อันนี้
ไม่แล้วพี่โสดไง
โสดเหรอแม่ถ้าโสดก็ต้องกลิ่นนี้เลยเป็นกลิ่นที่แบบว่าสตาร์อายุไว้ให้เหมือนเสื้อขาวกระโปรงดำมหาลัยตลอดเวลากลิ่นเป็นไง
อ่า
หอมมาก
บ้างแม่
แต่ว่ามันหอมมากแต่ว่ามันใส่ได้พอดีเลย
มันยังไง แต่ว่ามันอะไรลูก
มันใส่ได้พอดีเลย
แล้วขวดเล็กปุ๊บปิ๊กพกพาง่าย
อันนี้ก็คือ
2 นาทีแล้ว2 นาทีสุดท้าย1 แถม
อันนี้
1ค่ะฮะ
ได้แล้วเลย
ใช่
เว้ยยันใจเราจ้า
ล้านใจแล้วจ้า
น้องหลินอ้อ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 นหน่อยลูกวันนี้เราจับ
แม่ค่ะ
วันนี้แม่เตรียมสต็อกมาก็คือปิดที่ 20,000บ้านทุกคนช่วยกันหน่อยค่ะ
แม่ สวัสดีค่ะแม่กดนะคะ แม่สามารถว่ากดเลยนะคะแล้วก็กดให้เจนนี่ด้วยจ้า
เออ
แม่ อำเภอค่ะ
น้องหลินดีใจไหมวันนี้ได้มาอะไรกับพี่เจนี่
ดีใจมากก็ ตื่นเต้น
แล้วก็ยังไงต่อคะ
แล้วก็มาครั้งแรกค่ะ
มาครั้งแรกอยากมาอีกไหมอ่ะ
อยากเจอเจนนี่มั่งจะได้คุยอำเภอ เพราะเธออยู่ไม่มา
เอาจากวอลกับนักร้อง
สวยไหมแม่เจนี่สวยไหม
สวยมากน่ารักมากอยากเจอ
อยากสวยเหมือนแม่เจนไหม โอ้
แม่ทำผมสวยมาก
สวยมาก
อุ้ยผมหนูก็สวย
อันนี้แม่คะ
ค่ะ
คนนี้คือสวยมากเซ็กซี่เซ็กซี่
อ๋อ
ขยี้ใจ
ขยี้ใจ
อ่ะถ้าเลือกน้ำหอมให้แม่เจนนี่วันนี้หนึ่งกลิ่นหนูจะเลือกอะไรให้แม่เจนนี่
หนูจะเลือกกินแบบนี้เลยจ้ากินแบบนี้เลยนะคะถ้าเธอจะรับจะเลิกคุณอำเภอ
เอาไอ้แกเป็นไงล่ะ
มา
ยังไงเร็วๆ1
หาให้ดู
นาทีสุดท้าย
เร็วๆกดได้เลยจากปกตินะฮะ
กดรัว
ปกตินะฮะ1ขวดแบบนี้นะฮะ290 บาทนะ2ขวด 580 บาทนะแต่วันนี้เราให้โปร1ฟรี1คือได้2ขวดขวดจริงเลยนะขวดจริงเท่ากันเลยนะวันนี้1ฟรี1
หอมมาก
189 บาทเท่านั้นจ้า
รีบกดเลยนะคะซึ่งทุกคนจะได้ขนาดก็คือน้ำหอมขนาดจริง 25 ml 2 ขวด ทุกคนจะได้กลิ่นวินนี่กลิ่นน้องหลิน1ขวดและที่เหลือนะคะ เราจะสุ่มใส่ไปให้ก็คือว่าจะเป็นกลิ่นอะไรนะคะให้เป็นลุ้นกันเพราะว่าเราให้1แถม1นะคะ เราไม่อยากให้ทุกคนมีน้ำหอมกลิ่นเดียวเพราะฉะนั้นกดได้เลยค่ะน้ำหอมกลิ่นน้องหลินก็เป็นน้ำหอมกลิ่นวินนี่นะคะ
หมดเวลาแล้วแต่ให้อีก500ออเดอร์
อ่ะน้องหลินอ้อนๆหน่อยเร็วๆ
ปังอ้อนหน่อยลูก
แม่แม่คะซื้อให้หนูแน
หนึ่งเด้อหนึ่ง่เด้อ
จ้าหนูจะให้กินไหนจะเลือกให้กินนั้นเลยจ้า เพราะว่าก็คือเจนนี่จะเลิกอำเภอแน่นอนจ้า
ใช่เลิกทั้งอำเภอเลยไม่คุยกับใครแล้ว
ถ้ากดแล้วถ้ายังแพ้ซื้อกดเลยแล้วก็ตักเก้าเลยค่ะรีบกดจ้า
เก่งมาก
เยี่ยมใจจบ
หนึ่ง
วันนี้อยู่มาหาเจนนี่มาเลือกอำเภอด้วยค่ะ
ใช่กลับมาเลือกอำเภอด้วยว่าจะอยู่อำเภอไหน
เลือกอำเภอนี่เลยค่ะถ้าสีไหนจะกินแบบไหนจะหอมนะคะแล้วหอมมากนะคะ
หอมมาก
มาหาพี่เจนนี่แล้วพี่ทุกคนนะคะมาเจอผมหน้าผมตา
พร้อมหน้าพร้อมตา
ความตานะ
มาจ้าร้านแสนแล้วทุกคนดูข้างหลังนะ 500,000 กว่านะ
ล้านเส้นแล้วทุกคนล้านเส้น
ล้านแสน
อันนี้แปลว่ากินน้ำหอมว่าจะกินผู้ชายกินแบบผู้ชายเป็นผู้หญิงเลย
แล้ว
ใช่
แน่นอนก็คือใคร
แน่นอนที่สุด
แน่นอนที่สุด
เจ๊จีนนะคะ
โอ้เจจินเป็นยังไง
สวยมาก
โอ้โห
อายี่ใจจ้ะ
ไก่ยี่ใจสุดตกลงเราเลิกคุยทางอำเภอ
ขยี้ใจจ้ะ
ใช่จะเลยแม่เปิดมาจัดเต็ม
เพื่อเธอ เปิดมา
จะเลิกกับพ่อ
อำเภอแล้วอำเภอขอบคุณทุกคนมากนะคะใครก็ได้ช่วย
ถ้า โอ้โห
แม่แรงตายได้ไหมฟังรู้เรื่องไหมแม่แรงตาย แม่มาจากจังหวัดอะไรนะ
แต่ว่า
สตูล
สตูล
อุดหนุนพวกเรานะคะอุดหนุนน้ำหอมเอ็นชานะคะเราส่งตรงจากจังหวัดสตูลตอนนี้นะคะของปลอมมีเยอะมากนะคะตั้งแต่ไลฟ์สดคุณเจนนี่เป็นไวรัลนะคะของปลอมขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยร้านใจปะ
ใครที่อยากได้ของแท้นะคะกดจากตะกร้าได้เลยนะคะซาน่าเจ้าของแบรนด์มาเองจากจังหวัดสตูลนะคะของแท้ตอนนี้เราเปลี่ยนขนาดเป็น 25 ml นะคะกดแบรนด์หัวกลมปุ๊กปิ๊กอย่างนี้นะคะซื้อจากจังหวัดสตูลนะคะเอ็นชา Official ร้านมอของแท้ส่งตรงจากจังหวัดสตูลนะคะดูของแท้ด้วยนะคะทุกคนเพราะโดนของปลอมกันเยอะมากน้องหลิน
ค่ะให้อีก300บ้านนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
เย
รีบกดนะฮะรีบกดหนึ่งเด้อนะฮะหนึ่งเด้อให้น้องหลินหน่อยนะวันนี้นะหนึ่งเด้อ
้
ทุกคนคะ
น้องหลินหน่อยนะจ๊ะ
ล้างจานหน่อยเร็ว
ค่ะ
กำลังใจหน่อยเร็ว
ขอกำลังใจหนึ่งเด้อจ้า
นี่ หนึ่งออเดอร์ท้าย
น้องหลิน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วกดเลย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 
กดเลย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 
กดเลย
กดเลยจ้าจะละคุยอำเภอ
ขยันพูดกว่ากูอีก
ขอเพลงเจนนี่อีกหนึ่งเพลงได้ไหม
ได้เอาเปิดมา
เปิดมา
ไม่ให้หนูร้องไง
เปิดมาให้ฉันไม่กล้าร้องอ่ะไม่ติดใจ
อ๋อเลิกคุยทั้งอำเภอ
เพราะเธออยู่ไหมนะ
อ๋อ
กับใครตอนนี้
วันนี้เจอพี่เจนนี่ตัวจริงพี่เจนนี่ตัวหอมไหมลูก
หอมมากเลย
เพราะว่าพี่ใช้น้ำหอมเอ็น
หอมมากนะ
หอม
ชาน
นี
ว่านี่เลย
่
เอ็นชาน
เอ็นสัตว์นะคะ
เอ็นชาน
ทำเหมือนพี่เร็วเอ็นชาน
เอ็นสัตว์นะคะ
ผู้ชายต้องหลงไหล
ปึ๊บ ปึ๊บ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 เฮ้ยหอมจัง
เออ
ฉีดแล้วฉีดแล้วอาการมันเป็นยังไง
ตายละตายละ
ก็มันหอมมาก
อ๋อฉีดแล้วอาการก็
เออ
เพราะว่าถ้ายามก่อนนะคะทุกคน
มันหอมมาก
เออ
ที่ยืนยันแล้วก็ชำระเงินมาด้วย
เออ
ถ้าชำระเงินมา
เจ้าของเป็นคนใต้พรีเซนเตอร์คนอีสาน
ซื้อแล้วซื้อเลยนะคะใส่จริงมาก
เออ
ผู้ชายผู้หญิงจริงมาก
เออ
เอาเจอแล้วคุณอ้ำเภอ
อ๋อ เกณฑ์คนทั้งอำเภอมาแพ็คของเพราะคุณ
ใช่
เออ
เจนนี่คนเดียว
คนเดียวเลยคนนี้คือใคร
ใคร
ใครคะ
ทางหลัง
อันนี้แฟนกับแฟนเก่า
คนนี้คือใครคะ
คนที่แฟนพี่
แฟนเก่า
เพจเก่า
แฟนใหม่พี่หล่อมาก
หล่อมากเลย
เอ้ยพี่
นะคะ
ยิวไง
ถ้าเจอซื้อแล้วซื้อเลยค่ะสองอันจ้ะ
เออเหลือเท่าไหร่สอง
อ๋อ วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แค่
อันเหลือเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่
เหลือ
189
189
นะ
เอาแบบนี้หลินแล้วจริงๆหลินอยากขายเท่าไหร่ล่ะลูก
หนู889ก็ได้
อ๋อ 889
889 889วันนี้ซาน่าไม่ขายนะคะแต่น้องหลินขาย
นี่เลยนะคะน้ำหอมมาแซ่แม่
วันนี้นะคะใครที่อยากได้ 1แถม 189เท่านั้นค่ะ
เออ
889
มาไม่ก็คือทุกคนที่ซื้อแล้วชำระเงินมาให้ด้วยนะคะ
เอ อ
ถ้าซื้อแล้วน้ำอาจถ้าน้ำหอมกลิ่นนี้จะให้ผู้ชายหลงรัก
เออ
แต่หลงรักของเราคือใครคะเจนนี่คนนั้นเลยค่ะ
เออนั่นแหละที่หลินพูดนะมีเหตุผล
เอา แล้วถ้าพี่เจนนี่ฉีดอยากให้ผู้ชายคนไหน
เอาคนไหน
มาก
เอาคนไหน
เอาคนแรก
คนแรกคือใครคนแรกคือใคร
เออ
เออ
อ๋อ
ถ้าเราซื้อแล้วกลิ่นจะหอม
เออ
นี่ตัวจะหอมเราจะหอมมากๆนะคะพร้อมกันนะ
เออมา
นับหนึ่งถอยหลังนับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสิบได้
นะ
แล้วค่ะ
เอ อ ยังไม่นับเลยอ่ะ
ชอบ
เอาไหม
เอา
ชอบ
เอาไหม
ไหม
สองบ้านท้ายสองบ้านท้าย
ลิเวอร์ เออ
อ่ะสองบ้านท้ายจะก็เหลือแค่สองบ้านท้าย
อ่ะสองบ้านสุดท้าย
อ่ะสองวันสุดท้าย
อ่ะขอสองบ้านสุดท้ายค่ะให้น้องหลินค่ะ
อ่ะสองเด้อน้องหญิงบอก
ขอน้องหลินบอกว่าขอสองเด้อ
สองเด้อ สองเด้อขอสองเด้อ
ทุกคนค่ะวันนี้กดได้เลยนะคะในตะกร้า
แม่
ยังไงลูก
กลิ่นหอมมากเอ็นซันนะคะถ้าซื้อแล้วแล้วก็ปักให้ด้วยนะคะเพราะว่าน้ำหอมหอมมาก
เออ ถ้าซื้อแล้วปักให้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
หายไปไหน
น่า
อ่า
มันบักไปแล้วมันขายดีเกิน
ทุกคนจะตัดสินใจได้ไหม
ตัดสินใจว่าอะไรดี
ว่าหนูจะให้ลูกค้าเอานี้ไปโปรลูกค้าไปเลยเพราะว่าน้องหลินจะมาไลฟ์กับพี่จินนี่อีกทุกวัน
เออ เออ เออรวยด้วย
ทุกวันนะคะถ้าเจอพี่โบอยู่ตรงนี้นะ
เออ
อันนี้ได้อีกสองโปรท้าย
อ๋อ
เออ
แน่นอนค่ะจัดเต็มจ้า
เออจัด
จัดเลยจ้า
วัน
ขายเก่งว
เลยจ้า
นี้พี่เจนนี่พูดน้อยมากน้องหลิน
ะ
ดูว่าดูไม่
พูดเก่งมาก
ฉันดูไม่เป็นงานไปเลยอ่ะเออ
เออ
อันนี้นะคะน้ำหอมของเราก็มีราคาถูกมาก
อ่า
อืม
ถ้าว่าน้ำหอมกลิ่นจีหอมกลิ่นผู้ชายกลิ่นอะไร
เออ
กลิ่นเจนนี่แน่นอนค่ะ
อ๋อ
เอาโอเคเดี๋ยวน้ำหอมพี่ค้างตะกร้าไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวนี้มีขายตัว
ค่ะ
ได้
หนึ่ง
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ support พวกเรานะคะเป็นเอนช้างจากจังหวัดสตูล
เลยขอบคุณนะคะ
อีกตัวหนึ่ง
นะคะกดได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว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 ค่ะ
ต่อไปนี้บูมจะ